เอาเลย ให้เลย พี่ถ่ายเป็นวิดีโอ ปลาเพียบเลย ใจเย็น ไม่ต้องรีบร้อน โอ้โห ดูดิ ว่าอย่าง ว่าอย่างเร็วอะ วัวไม่ได้กิน
ส่วนใหญ่ที่ได้กินก็สีแดงทั้งนั้นอะ สีขาวไม่ค่อยได้กินนะไม่รอด
ปลาอะไรปลาสลิดเปล่า
ปลาสวาย
ปลาสวาย
ปลาสวายกับปลาตะเพียนหางแดง ปลาสวายที่เป็นตัวยาวๆอ่ะ ที่เห็นตอนเช้าน่ะเห็นไหม มันไม่ได้กินข้าวน่ะ
ตัวยาวๆนะ
อืม
น้องก็ให้มันไปทางนู้นบ้างเดี๋ย
มันไม่น่ะพอให้ไปทางโน้นใช่ไหม
เออนั่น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 ไอ้เรื่องพวกนั้นมันกระโดดกระโดดสูงในพวกนั้นนะ เออหลอกไอ้หางแดงมาทางนี้ แล้วก็เอา อีหางขาวไปทางนู้น นี่ บรรยากาศ
ดูห่านปลาลอยแตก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 
ให้ดีๆ เผื่อเดี๋ยวรอตอนเย็นอีก ให้ตอนเย็นอีก เดี๋ยวไปให้มันเดี๋ยว
เปิดโดนพ่อด่าเลย
แต่หางขาวนี่มันว่ายเร็วมากเลยนะ
อืม
อย่างอย่างก็บินได้